หลวงปู่โง่นโสรโยเล่าว่า ประมาณปี 2520 เจ้าบุญชุ่ม ครูบาบุญชุ่มยานสังวโร เขารู้จักกับข้าพเจ้าตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเณร ตอนที่เขาเป็นสามเณรนั่นซีเอาเรื่องมาให้เราแทบจะบ้าตาย เรื่องเขาเป็นสามเณรรูปหล่อข้อปฏิบัติเคร่งครัดคนก็นับถือมากอยากจะไปอยู่หิมาลัยประเทศคือเขตตอนเหนือประเทศเนปาลข้าพเจ้าเองกับคุณโยมประดิษฐ์วิชาพานิชคุณเม่งนายช่างภาพคุณบุญชัยใครอีกบ้างก็จำไม่ได้นำขึ้นเครื่องบินเหินฟ้าพำนักปฏิบัติภาวนาไปหิมาลัยเอาครูบาบุญชุ่มไปฝากไว้กับพระอมฤตเถระเจ้าคณะใหญ่ประเทศเนปาลท่านเป็นสมภารและเป็นประมุขของสงฆ์ก็ยอมรับลูกบุญธรรมของเราเพราะก่อนเราเคยพบกันที่พม่าพอออกพรรษาข้าพเจ้ากับคุณประดิษฐ์วิชาพานิชคุณวิภาวันหมอพิลาทั้งครอบครัวพากันไปเยี่ยมไปทอดผ้าป่าถวายค่าอาหารแล้วเดินทางต่อไปนมัสการสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเมืองนั้นประเทศนั้น ตอนขึ้นไปทางเหนือติดแดนจีนคือเมืองยาลัมและเอเวอเรสต์เชิงเขาหิมาลัยนั้นตรงนั้นเขาเล่าว่าเป็นเวียงวังบ้านเกิดให้กำเนิดของหลวงปู่พระครูโลกอุดรชื่อจริงของท่านคือพระอุตรน้องชายชื่อพระโสนะที่มีกล่าวในอนุพุทธประวัติที่ท่านถูกส่งเป็นสมณทูตไทยเดินทางมาให้กำเนิดพุทธศาสนาเผยแพร่ในแดนสุวรรณภูมิคือแดนทองได้แก่พม่าไทยลาวและเขมรโดยเฉพาะคนไทยหลงไหลกันมากจึงมีหลวงพ่อโลกอุดรปลอมที่คนผู้ละโมบโลภหลงเอาชื่อท่านมาขายกินกัน ในสังคมไทยหารู้ไม่ว่าหลวงปู่โลกอุดรเกิดที่ไหนจะสัมผัสได้อย่างไรเห็นก็แต่หลอกลวงกันทั่วไปในคราวนั้นเราไปกันหลายคนเพื่อนมัสการโบราณสถานที่นั่นและทั่วหิมาลัยประเทศจึงขอบอกตรงๆว่าหลวงพ่อโลกอุดรคือพระอภิสมานกายมีกายทิพย์จะเกิดจะดับเมื่อไรก็ได้ท่านจะเสด็จโปรดทุกแห่งแต่แห่งใดมีจิตใจเป็นพระนักรบคือรบกวนชาวบ้านเพื่อแสวงหาลาภผลไม่ว่าคนไม่ว่าพระท่านไม่เอาด้วยและไม่ปรากฏให้เห็นเลยท่านจะช่วยแต่ผู้ที่เสียสละมีแต่ให้กับให้และช่วยคนโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆและต้องได้ตัวในคือตัวแฝงด้วยและตัวแฝงเอาออกมาใช้ได้ด้วยอันเจ้ากูที่หนาด้วยกิเลสหาทางร่ำรวยฉวยโอกาสนั้นเมินเสียเถิดอย่าหลอกเขาต่อไปเลยบ้านช่องของท่านอยู่ที่เมืองอุตรยาลัมอเวออเลส เขตติดต่อกับแดนจีนเชิงเขาหิมาลัยโน้น ตอนไปคราวนั้นเราได้พำนักแสวงบุญไปชมไปนมัสการสถานที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งเกือบทั่วหิมาลัยประเทศการไปเที่ยวที่นั่นวันนั้นเมื่อพากันชมสถานที่ที่พระผู้มีบุญมาเกิดพวกเราก็รู้สึกดีใจฉันไปในที่แห่งหนึ่งเป็นกำแพงมีแผ่นหินอ่อนจารึกอักษรไว้แล้วข้างๆกำแพงมีท่อทองแดงยื่นออกมาท่อหนึ่ง ทันใดนั้นเองสามเณรเจ้าบุญชุ่มก็ลองภูมิข้าพเจ้าว่าพ่อครับหนังสือในแผ่นหินป้ายใหญ่ๆนี้ลองอ่านซิหลวงพ่อถ้าหลวงพ่ออ่านตัวหนังสือเหล่านี้ออกทุกถ้อยกระทงความแล้วแล้วก็จะมีน้ำไหลออกมาจากท่อทองแดงทันที เราก็อ่านดังๆให้ทุกคนได้ยินหนังสือนั้นเขียนเป็นอักษรฮินดีและกูตาบมีประมาณ30แถวแล้วกำลังจะแปลให้ลูกศิษย์ฟังประเดี๋ยวนั่นเองแทนที่จะเป็นน้ำไหลออกมาอย่างเจ้าบุญชุ่มบอกแต่เป็นพระสงฆ์แขกผิวดำรูปร่างใหญ่เดินออกมาจากป้ายหินอันนั้นซึ่งก็มีรั้วทองแดงสูง2 เมตรกั้นไว้ท่านเดินออกมาได้เสมือนไม่มีรั้วกั้นเลยท่านเดินยิ้มออกมาจับมือข้าพเจ้าแล้วกล่าวว่าจะมานิยังอาวุโสเราก็ตอบท่านว่าคมานิยังพันเตเป็นภาษาพระสงฆ์ท่านถามข่าวคราวกันตามธรรมเนียมถ้าแปลเป็นไทยให้ตรงๆว่าท่านยังทนไหวหรือท่านยังไม่ตายหรือแล้วก็ขอถ่ายรูปร่วมกัน ข้าพเจ้ายืนกลางสามเณรบุญชุ่มยืนด้านซ้ายพระอาคันตุกะยืนขวาวันนั้นมือกล้องถ่ายหลายท่านด้วยกันถ่ายเสร็จแล้วก็จากกันพวกโยมโยมก็อยากรู้ว่าท่านเป็นใครทำไมจึงแสดงความสนิทสนมกับอีตาโง่นมากนักขณะจับมือถือแขนหยอกล้อกันถึงกับเอามือลูบหัวโล้นอีตาโง่นได้ แต่ท่านหัวล้านใสในสายตาท่านคมสงบเสงี่ยมพระหัวล้านกับพระหัวโล้นเจอกันมันแท้ๆแต่รูปถ่ายที่ออกมารูปท่านกลายเป็นพระแขกมีผ้าพันหัวเอาไว้มิใช่หัวล้านสักหน่อยปรากฏเมื่อถ่ายภาพออกมาพระแขกที่ทุกคนเห็นกลับเป็นฤาษีโพกหัวตัวดำรูปร่างผอมกล่องพอถ่ายภาพเสร็จท่านแสดงปาฏิหาริย์หายตัวไปเลยอย่างอัศจรรย์พวกโยมโยมจึงฮือฮาถามว่าทำไมถึงเป็นไปอย่างนี้เราก็ตอบเขาว่าก็ฟากพนังที่เป็นก้อนหินป้ายนั่นแหละเป็นที่อยู่ของหลวงปู่โลกอุดรเป็นถิ่นกำเนิดของท่านอยู่ณที่นี้องค์ที่ท่านจำแลงรูปออกมาจากก้อนหินนี้คือหลวงพ่อโลกอุดรท่านเป็นพระอริยเจ้าระดับอภิสมานกายคือกายทิพย์จะปลอมแปลงตัวให้เป็นอย่างไรก็ได้ นี่รู้ไหมว่าพวกเราเข้ามาที่นี่มิใช่ที่ราบเรียบแต่เราเดินมาอย่างสบายขึ้นเขาหิมาลัยมาได้อย่างไม่รู้ว่ามันสูงชันดูโน้นสิโยมหิมะที่ปกคลุมเขาเอเวอเรสต์ขาวโพลนไปหมดแต่ขากลับเราก็จะเดินสบายเพราะต้องเดินลงได้อานิสงส์มากทุกคนก้าวหน้าร่ำรวยสบายแล้วรูปนั้นถ่ายด้วยกล้องโพโลรอยด์รูปจะออกมาให้เห็นทันทีแต่ที่ถ่ายด้วยกล้องอย่างดีนั้นวันหลังเอาฟิล์มจากกล้องอย่างดีมาล้างดูจะเป็นอย่างไรและเมื่อล้างดูแล้วก็เป็นเหมือนกันหมดดังที่เห็นในภาพนี้เองใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเรื่องของท่านขอให้คิดเองแต่ผู้เขียนเชื่อเต็มร้อยเพราะเราถ่ายในสถานที่เกิดของท่าน